สวัสดีเพื่อนๆ ทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับ ก็อยู่กันในเว็บเดิมนะ เค ห้า Win ครับ สำหรับเพื่อนๆที่จะตามมาเล่นตอนนี้ทางเว็บมีโปรโมชั่นสำหรับสมาชิกใหม่นะครับ ฝากเก้าเก้าสิบเก้ารับหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าฝากสองร้อยเก้าสิบเก้ารับสามร้อยเก้าสิบเก้าฝากเก้าร้อยเก้าสิบเก้ารับหนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมจิ้มจิ้มลิงก์ด้านล่างสอบถามแอดมินได้เลยนะครับ ก็อยู่กับโลเกมโลกินะครับ เกมโลกิเกมโลกิ อ่าเดี๋ยวขอปิดเสียงก่อน ทำไมแพงจังวะ สิบแปดหมุน หนึ่งพัน อันนี้ทุนก็เป็นทุนจาก คลิปที่แล้วนะครับ ที่ได้มาจากไอฟุตไอนั่นน่ะ ขอดูเบ็ดห้าบาทก่อนนะครับซื้อ ไล่ไปดูก่อนว่ามันคืออะไร ห้าร้อย สิบซื้อแล้วพินกี่ครั้งไม่บอกจำนวนครั้งเหรอ เก้าครั้งเหรอ นี่ครั้งแรกเหมือนกันมาเล่นเกมนี้ เปิด Y Y ออกได้หนึ่งสปินแบบนี้เหรอ จะสุ่มตัวหลัง แล้วตัวคูณเอาจากไหนอะ นั้น Y มา แล้วตัวคูณ อุ้ย Y ไม่มาเมื่อกี้ก็ตัวน่าจะแพงตัวนั้น เอาบวกสปินไปเรื่อยๆอ่ะ แล้วตัวคูณอ่ะจะได้ตัวคูณยังไง เดี๋ยวขอดูรายละเอียดก่อน อันนี้แปลงเป็นอันนี้ scatter อ้าวแล้วไม่บอกตัวคูณจะได้จากไหน เอาเพิ่ม bet เลยกัน สิบแปดหมุน หกบาทก็ได้ว่าสิบแปดหมุนพันห้า สงสัยตัวคูณจะได้ จะได้ตัวคูณจากไหน <coughs> งั้นบวกแต่ละพินไม่เพิ่มตัวคูณเหรอ แต่ด้านบนก็มีตัวคูณอยู่นะ มันจะได้ยังไงวะ อ๋อ ตัวคูณจะหล่น อ๋อ คืออะไรเมื่อกี้ดูไม่ทันตัวคูณหล่นมา แต่ไม่เก็บไว้แบบนี้เหรอ เอ้า ไอตัวคิวเยอะอยู่อ่ะ เอ้า แล้วกูจะได้ทุนกลับไหมเนี่ย ถ้าตัวคูณลงมาแต่มึงไม่เก็บไว้ เดี๋ยวซื้อพันห้าได้อยู่ร้อยกว่าบาท อ้าว ผมจะเอาอันไหนมาแตกอ่ะ ได้บวกสอง บวกสองโอ้ยตัวแปลงว่ะ อ้าว เด้ง โอเคแป๊บนะครับ เด้ง แตกปุ๊บเด้งเลยอ่ะ งงกับตัวคูณ ไอตัวแพงเยอะอีกนะ ลุ้นตัวแพงแบบนี้เหรอ แล้วตัวคูณต้องการตัวคูณมากกว่าตัวตัวแบบนี้อีก แต่โลกิออกเยอะจังวะ โลกิแต่สองวะ ไม่ให้ โอเคก็ไม่ขาดทุนนะ นั่นไงคูณหนึ่ง คือมันต้องจ่ายด้วยเหรอแบบนี้เหรอ ถึงมันจะแบบ เก็บตัวคูณ โอ้โลกิโคตรเยอะนะมีตัวคูณนะมึง โอ้โห นั่นไงตัวคูณมา มึงมาตอนหมด แล้วมึงเก็บไว้ให้ตอนหมดแบบนี้เหรอ คืออะไรวะ เนี่ยมัน มันก็บอกแค่จำนวนสปินนะ ซื้อแพงซื้อน้อย มันไม่มีตัวคูณไม่มีอะไรเลย ไหนซื้อดิ ซื้อจนกว่า จะได้ตัวคูณอ่ะ ใช้ใช้ตัวคูณอ่ะ ลองดูดิว่ามันจะเป็นยังไง มันไม่มีตัวจ่าย เออ ตาที่แล้วมันไม่สุ่มให้เลยนะ เดี๋ยวแปลงเปลี่ยนร่างตัว นั่นไง ไม่เก็บอีกแล้ว โอเคน่าใช่แล้วแหละ ถ้าไม่ได้ใช้ ถ้าตัวคูณลงมาแล้วมันไม่จ่ายมันก็ไม่เก็บ เนี่ยพอจ่ายมันก็ไม่ให้ตัวคูณ เคแต่แรกมา เค ได้อยู่แต่แม่งเอ้ยไม่มีตัวคูณ ไม่จะลุ้นอะไรไม่สนุก ดูจ่ายแม่งจ่ายเยอะอะ ไม่จ่ายเยอะดิตัวจ่ายมัน มันเยอะแต่แม่งไม่มีตัวคูณไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกัน ยากนะเกมนี้ดูแล้ว ลองดูสักตั้ง ว่าจะได้มีตัวคูณให้ใช้สักรอบไหม อือหือโลกี ถ้ามีตัวคูณนะเสียดายมาก เอ้แต่แรกมาได้เลื่อนวายไปอีก ไม่ให้ นั่นไงมันมาตอนไม่จ่ายอ่ะ ดู ขาดไปตัวนึงอีก สปินอะเยอะ ตัวคูณไม่มีเลย โลกิก็เยอะ เคมา ไม่ให้ ขาดทุนยี่สิบสี่หมุนอยู่ เนี่ยตัวคูณเนี่ยน่าจะลงแล้วตอนแบบเนี้ย ไม่มีตัวจ่าย อ๋อเออใช่จริงด้วยนี่แหละ ไม่ได้ใช้ตัวคูณนะเว้ย เอ้าหายไปเลยเหรอ เอ้า คิดว่ามันเก็บสะสมไหม เอ้ยยากกว่าเกมนี้ ยากยากยาก สายดีใจไม่ได้คูณสาม โอ้โห เดี๋ยวตอนมานี้มาสุดท้ายแล้วกันนะครับไม่ไหวถ้าเกมแบบนี้เล่นไม่ได้ จะเอากำไรจากไหน ถามหน่อย เอ หนึ่งมา เอาโลโลกิได้แล้ว สิบหนึ่งมาเนี่ยดูสิบอย่างเยอะ สิบหนึ่งมาดิ ไม่ให้ กาแถวแรกมาโลกิแถวแรกมา นั่นแหละ รอคือต้องรอตัวแพงอย่างเดียวอ่ะแบบนี้อ่ะ เล่นยากเกิน เอ คิว เออเนี่ยต้องรอแบบแบบนี้อ่ะโลกิเต็มแผงแบบนี้อ่ะ รอลุ้นเมกาเวเอาแล้ว ลุ้นแบบตัวแพงเยอะๆแบบนี้สินะ ดูขาดอีกช่องสามตัวเดียว โอ้นี่ไง สิบ เค เคไม่ได้ เค เอ เค สาม เอ สอง เออ เค สาม เค ได้ นี่เรามีตัวคูณนะโคตรเสียดาย ดูไหล ไหลดีแต่ไม่ไม่มีตัวคูณ ดูดิ แล้วมันจ่ายไปถึงนู่นเลยนะ ไม่จ่ายแค่ อ่าเดียวหนึ่งเดียวเดียวสองเดียวสามนะ จ่ายไปถึงเดียวหกเดียวเจ็ดอ่ะ ดูไหลดิ สิบ ไม่ได้ ยังไงไม้นี้ก็ไม่ขาดทุน ดูดิ ถ้ามีตัวคูณนี่แม่งเอ้ยรวยแล้วกู เคหนึ่งมา ไม่มา สิบหนึ่ง สิบหนึ่ง สิบหนึ่งคิวหนึ่ง ไม่ได้โอเคไม้นี้ก็เป็นไม้สุดท้ายนะครับ ยังไงก็ขอฝากโปรโมชั่นสำหรับทางเว็บไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ ฝาก เก้าสิบเก้า รับ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ฝาก สองร้อยเก้าสิบเก้า รับ สามร้อยเก้าสิบเก้า ฝากหนึ่ง ฝาก เก้าร้อยเก้าสิบเก้า รับ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเก้า นะครับ โอเค คลิปนี้ก็น่าจะไม่ขาดทุนนะ จำไม่ได้เหมือนกัน เข้ามา แปดพัน ได้ โอเค เจอกันคลิปหน้านะครับ